ยามเธอกอดกันกับเขา
มาถึงช่วงท้ายรายการในชั่วโมงนี้ครับ ขอบคุณไปยังถึงสำหรับพี่น้องสายล่าสุดๆล่าครับอยู่ทาง แม่น้องเจี๊ยบอำเภอเพ็ญกันแล้วกันเนาะ หรือว่าแฟนรายการครับที่รับฟังกันช่วง บรรยากาศลูกทุ่งเศร้าของประจำมื้อนี้น้องไซลานุมุทร อย่างใดก็ฝากย้ำกันไว้คือเก่าครับไปได้คือไม้การค้าตานักสูกระทิ่ง โดยบริษัทฮีโร่ไมซินฟาร์มาจำกัดผู้ที่เฮ็ดยุกยาดีผลิตออกสู่นอกตลาดมีจำหน่ายตามห้างร้านขายยาแผน ปัจจุบันโดยทั่วกันไปกินก็ได้ ถ้าก็ดีทั้งชนิดเม็ดชนิดน้ำคือเก่าเป็นประจำพี่น้องอย่าลืมครับ ฝากกันไว้เป็นส่วนหนึ่งทั้งด้านปัจจัยดี ปัจจัยที่สำคัญเพราะว่าจะเป็นแผลมีหนองแผลติดเชื้อมีน้ำเหลืองแผลไฟไหม้ที่ปึงใส่แผลฮีโร่ไมซินไว้ใส่ท่า ท้องอืดท้องเฟ้อแสบร้อนส่งโอกาสองทำหามือใดใส่ฮีโร่เจลปวดกล้ามเนื้อตามเส้นตามเอ็นท่าพ่อพ่อตูหนวดกันน้ำสำหรับฮีโร่เพชร ทั้งหมดทั้งมวลครับโดยบริษัทฮีโร่ไมซินให้การเมืองแย่ง ดูแลอย่างเป็นทางการครับเช้าของประจำมื้อนี้อยู่ดีมีความสุขอยู่ดีมีเงินใส่ตลอดกันไปบ่ต้องเจ็บบ่ต้องจนบ่ต้องไปทุกข์หรือว่าบ่ต้องมีทุกๆปัญหา เสาร์มื้อครับน้องไซลาจะกลับมาเดินทางโดยสวัสดิภาพตลอดปลอดภัยมีความสุขสวัสดีครับ
บึดจำบึดจำบึดจำบึดครูจุกครูจุกครูจุกครูบึดจำบึดจำบึดจำบึดครูจุกครูจุกครูจุกครู